พี่น้องครับในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับสำหรับคนราศีเมษท่านจะมีข่าวดีๆมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับการรอคอยจะสมหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งมาเต็มที่ให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับได้รับพรวิเศษสุดยอดของดวงมากในช่วงนี้นะครับส่วนรายละเอียดของดวงจะมีอะไรบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีเมษในเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นการบอกเล่าสู่กันฟังในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ และก็เป็นการ พยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะครับก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมษก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนราศีเมษในเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะเป็นอย่างไรมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนชีวิตดีขึ้นหรือไม่หรือว่าอะไรที่ควรระวังมาดูกันครับ เริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนั่นคือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ดไม้เท้า การงานจะต้องมีความเข้มข้นเป็นพิเศษ ใครที่ลงสู่สนามของการแข่งขันการทดสอบการคัดเลือกการประเมินการประมูลทั้งหลายทั้งปวงนะครับซึ่งจะมี คู่แข่งเข้ามาเยอะๆนะครับท่านต้องเอาจริงเอาจัง เพื่อที่จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านกติกา ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จนะครับหนักแน่นมั่นคงทำจริงไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วท่านก็จะเห็นผลที่น่าพอใจนะครับอาจจะเหนื่อยแต่อย่างไรก็ตามนะครับผลลัพธ์ดีสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานนะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับจะมี บรรยากาศดีๆมีโอกาสที่ดี การคิดได้เริ่มสร้างสรรค์การสื่อสารการเจรจาการพบปะกับผู้คนจะเริ่มมีความหวังมีโอกาสที่ดีตามมานะครับใครที่รอแบบนี้นะครับคิดงานสร้างงานติดต่อเจรจาตกลงต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นการค้าขายบรรยากาศดีนะครับก็จะมีโอกาส ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับนี่มาว่าถึงเรื่องของสุภาพสตรี ชาว ราศีเมษนะครับในช่วงสิงหาคมนี้นะครับการงานดีนะครับรายได้มั่นคงขึ้นทรัพย์สินดูดีมีความสมบูรณ์พร้อมนะครับแต่ว่าท่านอาจจะกำลังรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจนะครับคืออาจจะขาดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง คนอื่นอาจจะมองว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่มันมีความสำคัญต่อตัวท่านนะครับเป็นต้นว่าคนรักความรักอยู่ห่างไกลกันหรือไม่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ได้มาเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้จะทำให้ท่านมีความสมบูรณ์มากขึ้นอย่างน้อยก็ในเรื่องของสภาวะจิตใจด้วยนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สองนะครับนั่นคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินเป็นอะไรบ้างมีสิ่งใดน่าสนใจมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือสตาร์โอกาสเริ่มดีขึ้นนะครับใครที่รอ การเงินที่จะหมุนเข้ามาในช่วงสิงหาคมนี้นะครับท่านก็จะได้รับโอกาสนั้นเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีคลี่คลายปัญหาการเงินแล้วก็ได้เริ่มรับสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น Lover นะครับ การเงินยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความรักความชอบด้วยนะครับเป็นประเด็นที่ท่านอาจจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษด้วยบางคนก็ทุ่มเทเงินเพื่อสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักแบบมากเป็นพิเศษ ผลลัพธ์อาจจะไม่เหมือนที่คิดก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความพอใจที่ได้ทำ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นเมจิเชียน พื้นฐานหลักๆแล้วนะครับท่านจะมีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญ ในการที่จะสร้างรายได้ไม่ว่าจะมาจากประสบการณ์มาจากการศึกษาเรียนรู้มาจากความเชื่ออะไรพิเศษพิเศษนะครับเรื่องเร้นลับเรื่องไม่น่าเชื่อโชคลาภด้วยนะครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะสร้างรายได้เข้ามาค่อนข้างจะมากในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับแต่ว่าจุดที่อาจจะเป็นปัญหาคือเรื่องของการขาดความระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายคือชอบใช้จ่ายตามใจมาแทนที่จะเป็นเรื่องของเหตุและผลความเหมาะสมนะครับนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สามนะครับนั่นคือเรื่องของ ความรักนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเก้าดาบ เก้าดาบคือความรู้สึกนะครับคือมีอะไรที่เข้ามากระทบ มีเรื่องราวที่อาจจะมาจากภายนอกเข้ามากระทบภายในใจ กระทบต่อรูปแบบของความรักกระทบต่อวิถีชีวิตทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีมีความเครียดมีความกังวลเชื่อมโยงไปถึงเรื่องปัญหาอื่นๆนะครับก็มาจากภายนอกอันนี้ก็ต้องระวังนะครับบางเรื่องอาจจะเป็นแค่ข่าวลือเป็นเรื่องราวที่ไม่จริงแต่ว่ามันมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจพอสมควรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น The World นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่จะดี การเงินความรักการงานจะคลี่คลายจะพบเส้นทางที่ดีขึ้นครอบครัวกลับเข้ามาสู่ทิศทางที่มีความมั่นคงนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรคก็จะมี ช่วงเวลาที่จัดการได้แก้ไขได้นะครับความรักก็จะเริ่มต้นดีเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับใครที่รอความรักอยู่มีโอกาสจะสมหวังนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสำหรับเรื่องความรักและครอบครัวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นราชา ไม้เท้านะครับอันนี้ก็เป็นบทบาท ผู้นำของครอบครัวสำหรับชาวราศีเมษนะครับก็จะมีความโดดเด่นมั่นคงเป็นหลักฐานมีความเขาเรียกว่าสร้างความมั่นคงได้ครอบครัวมีความมั่นคงนะครับเป็นผู้นำและเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดีสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สี่นั่นคือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น The Moon อันนี้ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับคืออารมณ์มันหวั่นไหวง่ายสับสนหรือไม่ก็คิดเยอะบางทีก็เจอปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามากระทบแล้วก็จะวุ่นวายอยู่ตรงนั้นแบบนานๆแทนที่จะหลุดพ้นแทนที่จะสลัดให้พ้นจากจุดนั้นได้ง่ายๆแต่ส่วนมากแล้วก็จะติดกับอยู่ในอารมณ์แบบนี้นานเป็นพิเศษก็จะกลายเป็นปัญหาได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับสำหรับเรื่องของทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับเป็น Judgment นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีเมษ คือสิ่งใดที่รอมีโอกาสจะสมหวังนะครับรอข่าวการงานท่านมีแนวโน้มจะได้งานเปลี่ยนแปลงการงานทำสัญญาเจรจาตกลงกันใหม่ได้งานใหม่ก้าวหน้าเติบโตขึ้นไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับมีโอกาสที่ดีมากการเงินเป็นอย่างไรการเงินก็จะได้รับเงินจำนวนมากๆทั้งยังมีโชคลาภด้วยนะครับมีบุญกุศลทรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนให้ได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการเงินนะครับความรักก็จะกลับมาสู่ทิศทางที่ดีคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับเจอคนที่ดีเจอคนที่เป็นพ่อบ้านแม่เรือนเจอเจอคนที่มีความรักจริงจังผ่านปัญหาได้นะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาเกี่ยวกับความรักนะครับและนอกจากนี้นะครับท่านสามารถที่จะพึ่งพา อะไรดีๆได้นะครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมเกื้อหนุนมีทางออกมีทางเดินที่ดีขึ้นกว่าเดิมอธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มักจะได้ผลทำให้เกิดโชคลาภดีขึ้นครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับก็จะเติมเต็มเข้ามานะครับสุภาพสตรีชาวราศี เมษนะครับก็จะมีความมั่นคงความร่ำรวยและก็ผ่านอุปสรรคได้ทีนี้คิดเงินได้เงินชีวิตสมบูรณ์ขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับอะไรที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้นะครับการรอคอยความรักก็จะสมหวังมีความสมบูรณ์มากๆด้วยครับ ทีนี้ยังมีไพ่พยากรณ์อีกใบนะครับเป็นการให้คำพยากรณ์แนวทางเพิ่มเติมสิ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงคืออะไรมาดูกันนะครับนั่นคือ สิบดาบนะครับอันนี้ก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพยังมีนะครับอาจจะมากระทบได้ง่ายๆเกิดขึ้นได้ง่ายต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับคือการไม่มี โรคจะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีเมษในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการงานท่านมีโอกาสดีในเส้นทางของการแข่งขันนะครับการทดสอบการประมูลการที่จะ เข้าไปสัมภาษณ์งานสมัครงานหรือไม่ก็เรียนรู้พัฒนานะครับอันนี้โอกาสดีคือท่านต้องเข้มแข็งทำจริงทำจังแล้วจะประสบผลสำเร็จในเส้นทางนี้นะครับและสิ่งดีๆก็จะตามเข้ามาการงานก็จะได้รับโอกาสมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีงานใหม่มีความรุ่งเรืองมีความเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นเปลี่ยนสถานการณ์ที่ไม่ดีก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้นะครับเส้นทางการเงินก็จะมีโชคลาภแบบพิเศษพิเศษด้วยนะครับมีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์แบบพิเศษที่จะได้รับเงินแบบฟลุกๆก็เป็นไปได้และก็มีโอกาสเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องบุญกุศลไสยศาสตร์สายมู มาครบในการที่จะส่งให้ท่านได้รับเงินเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดเปลี่ยนของการเงินคือการที่ท่านอาจจะไม่ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายชอบอะไรแบบใช้จ่ายตามอำเภอใจมากเป็นพิเศษด้วยก็อาจจะเป็นผลเสียก็เป็นไปได้นะครับส่วนเรื่องความรักนะครับท่านอาจจะมีข่าวคราวที่น่ากังวลเกี่ยวกับความรักเข้ามาด้วยนะครับบางทีอยู่ห่างไกลกันก็จะได้รับข่าวที่ไม่ดีมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจด้วยหนักแน่นมั่นคงค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าความรักของท่านยังมีพื้นฐานที่ดีนะครับยังมั่นคงอยู่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจอาจจะสร้างปัญหาได้นะครับถ้าไม่หนักแน่นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างรออยู่ความมั่นคงมั่งคั่งความร่ำรวยความสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัวความรักพร้อมที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับส่วนเรื่องของปัญหาความเครียดมักจะเป็นผลหลายๆอย่างเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับไม่เข้าใจตรงนั้นตรงนี้เกิดความคิดหวั่นไหวเกิดปัญหาได้ง่ายอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับส่วนเรื่องของการรอคอยจะสมหวังนะครับทางออกของท่านรองานรอเงินรอความรักจะมีโอกาสที่ดีขึ้นมีบุญกุศลส่งนะครับใครที่ชอบทำบุญอย่าลืมนะครับอธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งได้ให้ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้นการงานใหญ่งานดีความสำเร็จรออยู่การเงินร่ำรวยรับทรัพย์จำนวนมากๆความรักเริ่มลงตัวแต่อย่างไรก็ตามนะครับชาวราศีเมษอย่าใจร้อนต้องใจเย็นมีเหตุมีผลนะครับและที่สำคัญก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ เอาละครับก็พยากรณ์ดวงคนราศีเมษในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับบอกเล่าสู่พี่น้องแบบกว้างๆนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาใหม่กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักด้วยนะครับเอาละครับลาไปก่อนนะครับขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะครับจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความร่ำรวยมีความรักที่สมหวังและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ